เอาละครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel ชวนกันติวนะครับ หลังจากห่างหายไปหลายวันนะฮะ ก็มีโอกาสได้มานั่งทำคลิปต่อ แล้วก็ตั้งใจว่าจะเอาให้ครบจบเหลืออีก สิบห้า ข้อสำหรับหมวดหมู่ของประวัติศาสตร์ในติวสังคมสอบเข้า มหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนนะครับที่ยังไม่มีเอกสารไปดาวน์โหลดเอกสารได้ที่หน้าเพจชวนกันติวนะครับ เป็นหมวดหมู่ประวัติศาสตร์ชุดที่สองนะฮะ ไปดาวน์โหลดมาทำพร้อมๆกันได้เลยนะครับ น้องๆครับ เรามาเริ่มกันที่ข้อ สิบหก ซึ่งต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เขาบอกว่าหน่วยงานใดมีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับระบบภาษีอากร คืออย่างนี้กำลังจะบอกว่าข้อนี้มันเชื่อมต่อกับข้อที่แล้วนะฮะ ก็คือข้อที่ สิบห้า เนื่องจากว่านะครับ จตุสดมนะฮะจะมีทั้งหมด สี่ สี่กรมนะครับ นั่นก็คือกรมเวียง กรมวัง กรมคลัง แล้วก็กรมนา เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆคนไหนนะครับที่ไม่รู้ว่าหน้าที่ของแต่ละกรมแต่ละกรมนั้นทำอะไรบ้าง ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วนะครับ กรมเวียงนะฮะก็จะพูดถึงความเรียบร้อย กรมวังนะครับ ดูแลเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับภายในราชวังแล้วก็ความยุติธรรมนะครับ กรมคลังก็คือรายรับจ่ายของประเทศ แล้วก็เรื่องของการเก็บภาษีอากร กรมนาก็คือเกี่ยวกับการทำนาการเกษตรแล้วก็ที่ดิน ที่พูดเร็วๆนี่ทันไหมครับ ถ้าทันนะครับ แสดงว่าน้องจะต้องตอบถูกแน่ๆนะฮะ เกี่ยวกับระบบภาษีอากรนะครับ นั่นก็คือกรมอะไรนั่นเอง กรมคลังนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆครับ ไปตามดูในคลิปที่แล้วนะครับสำหรับใครที่ ยังไม่ได้ดูนะฮะ อ่ะ ทีนี้เราไปดูต่อนะครับ เราไปดูต่อ น้องๆครับ ข้อที่ สิบเจ็ด ไปพร้อมกันนะครับ เขาบอกว่าชนชาติตะวันตก ชาติแรกที่เข้ามาติดต่อกับไทยคือใครและในสมัยใด คืออันเนี้ย อันเนี้ยมันมีการพิมพ์ผิดนิดนึงนะ ก็คือน้องๆตัดคำว่าคือใครออก นะครับ จริงๆก็คือมันจะถามว่าคือประเทศใดนะฮะ มันคือคือประเทศใดนะครับ และในสมัยใดนะครับ ไม่ใช่ใครนะฮะ อ่ะ เพราะฉะนั้นน้องๆครับ ชนชาติแรกที่เข้ามาติดต่อกับไทย ก็คือชนชาติโปรตุเกสนะฮะ ในสมัย ติ๊กตอก ติ๊กตอก สมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง นั่นคือ choice ที่หนึ่งนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่ตอบถูกก็ยินดีด้วยนะครับ ใครที่ยังตอบไม่ถูกนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เรียนรู้ไปพร้อมกัน น้องๆครับ สมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองนะครับ ประเทศโปรตุเกสนะครับ เป็นประเทศแรกที่เข้ามาติดต่อกับไทยนะฮะ เขาบอกว่ามีการเจริญสัมพันธไมตรีนะครับ กับชาติโปรตุเกสเนี่ยเป็นชาติแรกนะครับ ในสมัยนะปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับ ก็คือเป็นเหตุการณ์สำคัญนะครับ ที่ทำให้การค้าของกรุงศรีพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นในเวลาต่อมานะครับ น้องๆครับไปดูข้อที่ สิบแปด นะครับ ข้อที่ สิบแแปด เขาบอกว่าประเทศไทยเริ่มสร้างโบสถ์คริสต์ในสมัยใดนะฮะในข้อนี้นะครับ ประเทศไทยเริ่มสร้างโบสถ์คริสต์ในสมัย สมัยสมเด็จพระ ชัยราชาธิราชครับนะฮะเนื่องจากว่าในสมัยนั้นเนี่ยนะครับประเทศไทยเนี่ยมีสงครามกับพม่านะครับทีนี้สมเด็จพระชัยราชาธิราชเนี่ยนะครับท่านก็นะฮะได้ยกทัพไปกับชาวโปรตุเกสนะครับก็คือไปด้วยกันไปสู้กับพม่านะฮะแล้วก็ได้รับชัยชนะกลับมาก็เลยจึงอนุญาตให้ นะครับมีการสร้างโบสถ์ของคริสต์ในยุคสมัยท่านนะครับแล้วก็มีการเริ่มประกาศศาสนาคริสต์ในยุคสมัยนั้นเลยนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของศาสนาเลยนะฮะไปดูข้อที่ สิบเก้า นะครับไปด้วยความรวดเร็วนิดนึงนะครับน้องๆก็คือพี่ไม่อยากจะให้ มันมันช้าและเสียเวลามากนะครับนะครับอ่ะไปดูข้อที่สิบเก้าครับกรุงศรีอยุธยาเสียกรุงครั้งแรกในปีใดและสมัยของใครน้องๆครับอยุธยาเนี่ยเสียสองครั้งนะครับครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะเสียในยุคสมัยของเฉลยเลยนะฮะในยุคสมัยของพระมหินทราธิราชนะครับก็คือปีพศสองหนึ่งหนึ่งสองนะครับสมเด็จพระมหินทราธิราชครับนะฮะหลังจากที่เสียกรุงครั้งที่หนึ่งผู้ที่กอบกู้มาในการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งแรกก็คือใครครับคือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับน้องๆใครเคยดูหนังนะฮะคือจริงๆอ่ะการสู้รบเนี่ยนะครับก่อนที่จะเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งนะฮะพี่เล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับก็คือจริงๆอ่ะการสู้รบเนี่ยมันมีมาตั้งแต่พศสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วนะครับ พม่าเนี่ยนะครับมา ล้อมกรุงศรีอยุธยาใช้เวลาทั้งหมดเก้าเดือนฮะโอ้โหนี่ถึงขั้นมาปักหลักปักฐานปลูกข้าวปลูกอะไรกินกันเลยนะนะฮะทีนี้ครับพอหลังจากนั้นเนี่ยพม่าก็ทำการเข้าตีกรุงศรีอยุธยาแตกเป็นครั้งที่หนึ่งนะครับยึดทรัพย์สินกวาดต้อนผู้คนในกรุงศรีอยุธยาไปอยู่พม่านะครับสาเหตุนะครับของการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งนะครับมันมีอยู่สองประเด็นหลักๆใหญ่นะครับก็คือหนึ่งเนี่ยนะฮะมันมีความขัดแย้งภายในกรุงศรีอยุธยาเองแล้วก็สองนะครับในช่วงของสมเด็จพระมหินทราธิราชเนี่ยพระองค์ท่านทรงไม่ได้ใฝ่พระทัยในการฝึกฝนเกี่ยวกับการสู้รบสักเท่าไหร่นะครับก็เลยทำให้เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพี่กำลังจะบอกว่าโชคดีที่สุดแล้วที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกอบกู้อิสรภาพของไทยกลับคืนมาได้ในช่วงเวลาถัดมานะครับอ่ะน้องๆครับไปดูข้อที่ ยี่สิบ ข้อที่ยี่สิบครับเขาบอกว่าในยุคสมัยใดเป็นช่วงที่สั้นที่สุดของไทยอันนี้ทุกคนรู้นะครับอันนี้ทุกคนรู้นะนั่นก็คือยุคสมัยกรุงธนบุรีนะครับ สมัยกรุงธนบุรีนะครับมีระยะเวลาที่ปกครองเนี่ยนะครับก็คือสิบห้าปีนั่นเอง นะครับกรุงธนบุรีเป็น ยุคของเอ่อสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีนะฮะก็คือถ้าเกิดว่าใครไม่ชินชื่อนี้ก็คือพระเจ้าตากสินมหาราชนะฮะพระองค์เนี่ยทรงนะฮะปกครองกรุงธนบุรีเนี่ยเป็นระยะเวลา สิบห้า ปีนะครับแล้วแต่ละกรุงละครับนะฮะย้อนกลับไปที่สุโขทัยเป็นเป็นยุคแรกเริ่มเลยนะครับนะฮะประมาณเอาแล้วกันเนาะนะครับประมาณนะครับ สุโขทัยเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ปี นะฮะต่อจากนั้นก็คือกรุงศรีอยุธยาก็คือประมาณนะครับ สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี กรุงธนบุรีนี่สิบห้าปีนะครับแล้วนอกเหนือจากนั้นก็เป็นกรุงรัตนโกสินทร์เรื่อยมานะฮะนี่คือระยะช่วงเวลาของแต่ละ อาณาจักรไปข้อต่อไปครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ข้อ ยี่สิบเอ็ด การค้าขายทางเรือสำเภากับจีนเกิดขึ้นในสมัยใดคือพี่ต้องย้อนกลับไปนิดนึงก่อนน้องๆครับจริงๆแล้วการค้าขายของเราเนี่ยนะครับมันมีเริ่มมาตั้งแต่สุโขทัยแล้วแต่แบบจริงๆจังๆเลยก็คือในยุคสมัยรัชกาลที่สามนะฮะมีการติดต่อค้าขายกับจีนนะทางเรือสำเภาเนี่ยนะครับอย่างจริงจังถึงขั้นมีการปรับปรุงระบบภาษีใหม่ในช่วงนั้นด้วยเลยนะฮะอันนี้ก็คือจริงจังนะฮะอ่ะน้องๆครับไปต่อนะครับ ไปดูข้อต่อไปข้อต่อไปข้อที่ยี่สิบสองนะครับข้อที่ยี่สิบสองการยกเลิกการปกครองแบบกระจายอำนาจและจัดตั้งกระทรวงขึ้นเกิดขึ้นเมื่อ ใดน้องๆครับอันนี้เป็นความรู้เนาะนะฮะนั่นก็พี่เฉลยเลยนะครับพี่เฉลยเลยก็คือเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่รัชกาลที่ห้านะครับในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับน้องๆครับพี่ถามนิดนึงน้องรู้ไหมฮะรัชกาลที่หนึ่งชื่ออะไร นึกฮะนึกฮะนึกฮะนึกไปพร้อมกันเอาจริงๆอ่ะสมัยพี่เด็กๆพี่ยอมรับเลยว่าพี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่พอดีว่าอาจารย์ท่านมีวิธีนะท่านมีวิธีที่จะทำให้เราจำได้ ปัจจุบันนี้เรามีสิบรัชกาลนะครับแห่งราชวงศ์จักรีเนี่ยนะฮะ เริ่มตั้งแต่อันที่หนึ่งคืออันนี้เป็นเคล็ดลับที่จะใช้วิธีการจำเป็นตัวย่อครับเราเริ่มจากรัชกาลที่หนึ่งก่อนต้องขออนุญาตนะครับ อาจจะใช้คำสั้นๆห้วนๆไม่ไพเราะ รัชกาลที่หนึ่งพี่จำแบบนี้ครับพระพุทธฮะไปเร็วเลยครับพระเลิศฮะ ต่อไปครับพระนั่งครับพระจอม พระจุล พระมงพระปก พระอนันต์ พระปรเมนทร์แล้วก็พระวชิระ คืออันเนี้ย ต้องบอกน้องๆก่อนว่า เอาไปเป็นการจำส่วนตัวแล้วกันเนาะอย่าไปเขียนส่งอาจารย์นะถ้าน้องเขียนส่งอาจารย์เนี่ยร้อยทั้งร้อยยังไงน้องผิดแถมโดนด่าด้วยนะครับพระพุทธคือใครครับก็คือพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระเลิศก็คือพระพุทธเลิศหล้านภาลัยพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วก็
พระปรมินทรมหาอานันทมหิดล พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
หรือบางคนอาจจะอ่านปริมินทรแล้วแต่นะครับแล้วก็รัชกาลสุดท้ายคือพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยพี่เป็นการจำส่วนตัวแล้วกันนะบอกไว้ก่อนนะครับบอกน้องๆไว้ก่อนว่าเนี่ยคือการจำส่วนตัวของพี่พี่เอามาแชร์ให้น้องๆเป็นการจำส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้นอย่าดราม่านะโอเคนะครับพี่ผ่านนะครับ น้องๆครับไปดู ข้อต่อไปครับข้อต่อไปดุสิตธานี ดุสิตธานีคืออะไรครับ ดุสิตธานีคือเมืองจำลองประชาธิปไตย ที่เกิดขึ้นในสมัย รัชกาลที่หก รัชกาลที่หกใครครับพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นการจำลองเมืองขึ้นมาเมืองหนึ่งในเนื้อที่ประมาณสักสามไร่ นะครับลักษณะบ้านเนี่ยคล้ายๆกับบ้านตุ๊กตา แต่ว่าขนาดไซส์เนี่ยคล้ายๆประมาณสักเท่ากับศาลพระภูมิอ่ะอืมแล้วแต่บ้านบางคนหลังเล็กหลังใหญ่แต่น้องเชื่อไหมครับว่าเมืองจำลองเนี่ยมีไฟฟ้ามีน้ำประปามีทุกอย่างที่เป็นการจำลองเหมือนเมืองจริงๆมีคนอยู่กันจริงๆแต่คนจริงๆเข้าไปอยู่ไม่ได้นะก็คือเหมือนกับคนจริงๆอ่ะจับจองเป็นเจ้าของบ้านนั้นบ้านนี้อะไรแบบนี้นะครับก็คือพระองค์ท่านก็คงมีความประสงค์ที่จะจำลองว่าเออถ้าเกิดว่าเราทำเมืองของเราเนี่ยให้เป็นการปกครองแบบประชาธิปไตยจะออกมารูปแบบใดก็เลยเอามาใช้ในเมืองจำลองก่อนแต่พระองค์นะก็สวรรคตก่อนนะครับก็เลยไม่ได้สานต่อในเรื่องนี้นะครับแล้วก็เงียบหายไปสำหรับเรื่องเมืองจำลองดุสิตธานีนะฮะอ่ะน้องๆครับไปต่อเลยนะครับไปดูข้อที่ยี่สิบสี่ข้อที่ยี่สิบสี่ครับการเปลี่ยนแปลงการปกครองเปลี่ยนแปลงเมื่อใด เรารู้อยู่ละนะฮะว่าเปลี่ยนในสมัยรัชกาลที่เจ็ดนั่นก็คือวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนสองสี่เจ็ดห้าในสมัยรัชกาลที่เจ็ดในยุคนั้นเราเรียกว่าการปฏิวัติสยามไปหาอ่านนะครับสนุกมากการปฏิวัติสยามครับเป็นการเปลี่ยนแปลงจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชเปลี่ยนมาเป็นระบอบประชาธิปไตยน้องไปหาเนื้อเรื่องอ่านเอานะมีเรื่องเล่าต่างๆเกี่ยวกับ การปฏิวัติสยามเนี่ยมากมายพี่จะไม่เล่าตรงนี้เพราะมันเสียเวลาไปต่อเลยครับน้องๆครับไปดูข้อที่ยี่สิบห้าสนธิสัญญา นะฮะสนธิสัญญาใด ที่ทำให้ข้าวกลายเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญของไทยเฉลยเลยครับสนธิสัญญาเบลลิงฮะสนธิสัญญาเบลลิงนะครับก็คือเป็นการจดกันระหว่าง ไทยกับอังกฤษ ในยุคสมัยนั้นนะครับนำมาโดยนะฮะจอห์นเบลลิง เนื้อเรื่องโดยรวมนะครับของสนธิสัญญาก็คือประมาณเกี่ยวกับการเปิดการค้าเสรีให้กับชนชาติตะวันตกหมายความว่าคนชาติตะวันตกเนี่ยเขาจะเข้ามาทำการค้าในบ้านเราโดยไม่เสียภาษีนั่นก็เลยทำให้ข้าวของเรากลายเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญที่สุดเลย นะครับแต่ถามว่าเฮ้ยทำไมไม่เสียภาษีล่ะน้องลองนึกย้อนกลับไปนิดหนึ่งครับอังกฤษในยุคนั้นนะครับอังกฤษเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นนักล่าอาณานิคมนั่นหมายความว่าไงครับน้องลองไม่จดสนธิสัญญาวันนั้นสิครับพี่เชื่อได้เลยว่ายังไงเราเป็นเมืองขึ้นแน่นอนเพราะเราอาจจะสู้เขาไม่ได้อันนี้พี่พูดในมุมมองของพี่นะฮะเราอาจจะสู้เขาไม่ได้นะครับเราก็เลยต้องเป็นไปในลักษณะแบบนี้โอเคไม่เป็นไรเราผ่านมาแล้วนะครับไปดูข้อที่ยี่สิบหกครับน้องๆครับข้อที่ยี่สิบหกตามให้ทันนะในรัชสมัยใด ที่วรรณกรรมร้อยแก้วเฟื่องฟูที่สุดอันนี้เฉลยเลยนะครับแล้วน้องก็ไปหาดูเอานะว่าไอ้วรรณกรรมร้อยแก้วเนี่ย มันมีสองอันใช่ไหมร้อยแก้วกับร้อยกองใช่ไหมไปหาอ่านดูเขาบอกว่าเฟื่องฟูที่สุดในรัชสมัยใดนั่นก็คือในรัชสมัยของรัชกาลที่หก ช้อยสี่นะครับ ไปดูข้อที่ยี่สิบเจ็ดครับน้องๆครับข้อที่ยี่สิบเจ็ดข้อใดคือพระราชกรณียกิจที่สำคัญที่สุดของรัชกาลที่ห้า นะครับอะไรฮะ ติ๊กตอก เลิกทาสครับสำคัญสุดแล้ว อันนี้เรื่องจริง นะครับการเลิกทาสในยุคสมัยของรัชกาลที่ห้าเนาะทีนี้น้องๆไปดูข้อต่อไปครับข้อที่ยี่สิบแปด นะครับเขาบอกว่าหากนักเรียน ต้องการทำรายงานเกี่ยวกับโรงพยาบาลแรกของไทย ควรใช้หนังสือเล่มใด เฉลยให้เลยนะครับเล่มนี้ครับพระราชกรณียกิจของรัชกาลที่ห้าถามว่าอ้าวทำไมต้องอ่านเล่มนี้เพราะว่าโรงพยาบาลแห่งแรกของไทยนะครับถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้ามีใครรู้ไหมฮะ นั่นคือโรงพยาบาลอะไรครับศิริราชจ้ะ นะครับโรงพยาบาลศิริราชเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับยุคนั้นมีโรคระบาดถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นอหิวาตกโรคคนล้มป่วยเยอะมากคนล้มตายเยอะมากรัชกาลที่ห้าพระองค์ทรงสร้าง โรงพยาบาลขึ้นมานะครับแล้วก็รักษา นะแล้วหลังจากนั้นท่านก็สืบเนื่องมาเรื่อยๆนะครับนะอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับโรงพยาบาลแห่งแรกนะ ศิริราชจ้ะอ่ะไปดูครับน้องๆครับไปดูข้อที่ยี่สิบเก้าจะหมดแล้วเร็ววรรณคดีเรื่องใดที่ถูกอันนี้แก้หน่อยที่ถูกแปลไม่ใช่แปลงนะถูกแปลในรัชกาลที่หนึ่งครับเฉลย สามก๊กจ้ะสามก๊กนะครับเป็นวรรณคดีที่ถูกแปลในรัชกาลที่หนึ่งมีใครชอบดูไหมสามก๊กแปลจากภาษาจีน เป็นภาษาไทยนะครับอ่ะน้องๆครับไปดูข้อสุดท้ายเขาบอกว่าข้อใดไม่ใช่ข้อดี อันนี้นิดนึงนะครับไม่ใช่ข้อดีเพราะถ้าอันไหนที่เป็นข้อดีอย่ากานะข้อใดไม่ใช่ข้อดีของการยกเลิกทาสครับหนึ่งความเหลื่อมล้ำทางสังคมอันนี้เป็นข้อดีได้รับการยอมรับจากนานาชาตินะฮะอันนี้ก็เป็นข้อดี ยับยั้งการใช้อำนาจทางไม่ชอบอันนี้ก็เป็นข้อดีครับเพราะฉะนั้นเป็นไงฮะทำให้ประเทศจัดเก็บภาษีได้มากขึ้นอันนี้ไม่ใช่ข้อดีครับเพราะฉะนั้นตอบช้อยที่สี่เพราะฉะนั้นน้องๆครับพี่ขอฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับ Channel ชวนกันติวนะครับชวนกันติวใครเข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ก็ฝากกดกันด้วยนะครับฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยความรู้ดีๆนะสำหรับการติวสังคมสอบเข้า มหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพี่ก็จะมีคลิปมาอย่างต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับอาจจะ สองสาม วันทำทีนึงอะไรแบบนี้นะฮะวันไหนว่างพี่ก็จะมานั่งทำคลิปให้น้องๆนะครับเป็นการติวเจาะข้อสอบโอเคนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ พอแค่นี้แล้วไปเจอกันคลิปหน้าจะเป็นหมวดหมู่อะไรติดตามให้ดีกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนน้องได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ